รัฐบาลสนับสนุนสร้างองค์ความรู้ด้านอาหารให้ไทยเป็น Soft Power ดึงดูดนักท่องเที่ยว นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมด้วยนางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นางพวงเพชร ขุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้รับฟังการนำเสนอ Thailand Soft Power Halal and Future Food จากนายบุญเลิศ อ่องไพบูลย์ รองประธานคณะกรรมการธุรกิจอาหารแปรรูป และอาหารแห่งอนาคตหรือ PFC ที่สภาหอการค้าไทย ณ ห้องสีเขียว ตึกไทยคู่ฟ้า ทำเนียบรัฐบาล นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า รัฐบาลได้มองเห็นโอกาสในการให้สินค้าฮาลาลเป็นตลาดขนาดใหญ่ มีผู้บริโภคจำนวนมาก มีศักยภาพในการจับจ่ายสูง และในกลุ่ม Future Food ที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง จึงอยากจะใช้อุตสาหกรรมอาหารมาเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ ผลักดันให้ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศแรกที่ได้ผลักดันการทูตเชิงอาหารหรือว่า Gastronomy Diplomacy รัฐบาลนั้นได้ให้ความสำคัญทั้งด้านเงินทุนการตลาด การทำหลักสูตร การทำ certificate การส่งออกอาหาร ทำให้สินค้าการเกษตรมีราคาที่ดีขึ้น เพราะว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าภายในประเทศ ทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคง สร้างองค์ความรู้ด้านอาหารให้ประเทศไทยเป็น Soft Power โดยอาหารไทยรูปแบบใหม่ๆ ที่จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยว เปิดโอกาสให้สตาร์ทอัพใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับอาหารสามารถเกิดขึ้นได้ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังได้ฝากให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การสนับสนุนภาคเอกชน โดยบูรณาการทำงาน กำหนดแผนกำหนดตัวชี้วัดให้ชัดเจน สอดคล้องกับความต้องการของตลาดและภาคเอกชน เพื่อขับเคลื่อนผลักดันให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางด้านอาหาร เป็นแหล่งผลิตอาหารฮาลาลที่หลายประเทศมีความต้องการ